เลิกงานมาก็จะมาทำเปาะเปี๊ยะให้ เพื่อนแฟน ทำนี่คือไม่ได้ขายนะ จริงๆเขาสั่งนั่นแหละแต่ว่า เขาก็เคยให้ เนื้อสัตว์ป่าที่ เขาล่าสัตว์แบบถูกกฎหมายที่นี่ ล่าสัตว์เป็นอาหาร เขาเคยให้มาก็เลยทำตอบแทนเขามั่ง ส่วนขั้นตอนทำนะก็ ทั่วๆไป อันนี้ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำหรอกเมืองไทยไม่เคยทำอาหารแต่เพิ่งมาที่นี่แล้วก็มาหัดทำ อันนี้จะผัด รวมกันหมดแหละ ขั้นตอนก็เหมือนกันนั่นแหละ มือใหม่ไม่กล้าโชว์ว่ามัน จะดีไหม <laughs> ก็เป็นนั้นว่าดูขั้นตอนเป็นที่ขั้นตอนขั้นตอนไป อันนี้อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ นี่เส้นของไทย ใส่หมูแพ็คหนึ่งกับครึ่งแพ็ค ใส่เยอะเดี๋ยวไม่อร่อย อยู่เมืองไทยไม่เคยทำเลย มานี่ต้องทำถ้าไม่ทำก็ไม่ได้กิน อันนี้ทำให้เพื่อนแฟน แลกอาหารกัน เราทำอาหารไทยเขาให้อาหาร ให้เนื้อป่า เนื้อสัตว์ป่าที่นี่ เขาล่าอย่างถูกกฎหมายแล้วก็จ่าย ภาษีนะคะ เสร็จตอนนี้ รอ ให้มันเย็นหน่อย รอแฟนเลิกงาน เข้ามาแกะเปาะเปี๊ยะให้ แบ่งให้ ชิมแล้วมันก็อร่อยดี โอ้ อันนี้มาซื้อปลาแซลมอน ร้านเขาจะเป็นรถแบบนี้ เราจะขับมา สบายๆ เลยนะ ไม่ต้องทำอะไรร้าน ออกร้านมาก แค่ขับรถมาแล้วก็เปิดข้างรถ ขายของกลับบ้านก็ปิดแล้วกลับบ้านเลย เดี๋ยวนี้ดี เดี๋ยวนี้นิยมแบบนี้ ไม่ต้องตั้งร้าน ดูนะ ถนนลื่น ลื่นมากนะ เดินแบบนี้นะ เพราะหิมะมันคล้ายๆ กระจกอะ อันนี้เป็นโรงแรมเล็กๆ